ประเวศกะ
เออของของของป้าเวทอันนึง
เจ้าเราไปซื้อรถสหันน่ะ
พ่อน่ะอยู่จังหวัดนี่นะ เขายังเลยขึ้นไปเอ็ดอันนั้นอยู่ยังไม่แล้วอยู่
เอ๊ะเปลือ
ยิบพลวันน้ำแม่อันนั้นน่ะ
เอาจะเป็นขี่รถกับขี่รถบอกว่าเขาจะเป็นเบอร์
คอยผัดยังไม่ได้ในหืนเดี๋ยวนี้
เอาเขาก็ยังขึ้นเลยไม่ได้
<laughs>
เขาถ้าไปเพราะพระคู่ไปดิ
โอ้จังยามเลยฉันก็เอาไว้นี่แล้วเขายังมาหาว
ไว้เขามาหาพระเจ้านั้นนี่แล้ว
ห้อยไว้อยู่วัดนี้ก็ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คุณคิมสวัสดีค่ะแม่บุญถินคนสวยนะคะเปิดมาเจอพอดีเลยค่ะดีใจจังเลยเข้ามาให้
ตามหนู รถไปรถมาที่แท้
กดให้แล้วเจ้าขอบคุณค่ะคุณพรทิพย์นะคะ มาจากจำปาดงค่ะอ๋อ <laughs> ขอบคุณมากมากค่ะกินข้าวนะคะพัฒนาวัดเสร็จนะคะก็จะ กวาดบ้านถูบ้านก่อนเนาะตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพรทิพย์นะคะ ผู้ไทยคือเดียวบอกค่ะ <laughs> โอ้ยบ้านผู้ไทยคือเดี๋ยวเนาะฟังรู้เรื่องอยู่บ่ว่าภาษาผู้ไทยเนาะ แม่บุญถิ่นกับภาษาผู้ไทยเด้อกินข้าวกับเว้าผู้ไทยเนาะ ขอบคุณนะคะคุณสมคิดนะคะกลัวว่าจะฟังไม่รู้เรื่องเนาะ กินข้าวกินปลาแล้วก็กวาดเทินกวาดสามแล้วก็ ลงไปล้างถ้วยล้างสามเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ จะมีน้ำแกงเนาะ ไม่ได้ปูสาดปูเสือนะคะบางคนเนาะ ก็ถูทุกวันนะคะมันก็มี บ้าง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างบนนะคะไม่ได้ขึ้นไปถูเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ โอ้อยู่หนองสูงจ้าบอกคะ อยู่บ้านหนองสูง อยู่หนองสูง มุกดาหารบอกคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ พักบ้างค่ะ จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลงไปแล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเขาทำอะไรทางข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ลงมาทำค่ะ พัฒนาภายในวัดนะคะพรุ่งนี้จะมีงานบุญเนาะบุญห่อข้าวประดับดินนะคะ บ้านเราเรียกเนาะนี่นะคะ เป็นวัดเนาะเป็นโบสถ์นะคะ สร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโน้นเขาก็ล้างถ้วยเนาะนี่จะเป็นโบสถ์นะคะ นี่นะคะ กว้างนะคะเพิ่งจะแล้วเสร็จเนาะยังไม่ได้ฉลองเลยนะคะ ใครที่จะมาบวชก็จะมาบวชในวัดนี้นะคะ ตอนนี้แต่ก่อนไม่มีโบสถ์นะคะ สร้างไว้แล้วเสร็จ สาธุบุญด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ